นี่ฉันว่านะฉันอยากตั้งชื่อเลิศๆตอนเทอมสองอ่ะจะได้ไปอวดอีพวกนั้น เอองั้นแล้วแต่เลยฉันนึกไม่ออก อ๋อ เอาชื่อปลอมมาตั้งดีกว่า เลมอนจำตอนป.4ได้ปะเออทำไมอ่ะ ตอนไหนหรอ ตอนที่เธอเล่นด็อกซิมกับอีพวกฝรั่งอ่ะ อ๋อ แก๊ง EX ใช่ไหม ใช่ ขอยืมชื่อมันตั้งหน่อยดีเลมอน ฉันให้เธอเลือกชื่อให้คนอื่นเลย โอเค 5 นาทีต่อมา โอเคทุกคน ฉันชื่อ Extra นะ เลมอนคือวินเทอร์ เอมมี่คือเจนนี่ ดีมคือลิลลี่ และติมคือองศานะ โอเค ตอนเทอมสองอ่ะ เราจะเอาไปอวดอีพวกนั้นอย่าลืมนะ โอเค ทุกคนไปสวนสนุกกันปะเออเออน่าเบื่อไปกันดีกว่า ทุกคนเล่นรถไฟเหาะกันเออนี่ไงอุ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะลองมาเล่นดูสิสนุกมากฉันเคยมากับน้องฉัน เหรอ ใช่ แล้วตอนตีลังกานะอย่างมันอะแล้วก็ตอนตรงนู้นอะที่ขึ้นไปสูงสุดอะตอนนั้นน้องฉันกรี๊ดลั่นเลย จริงเหรอ ใช่ใช่ กำลังจะถึงแล้วตื่นเต้นจังเลย ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน นี่แล้วทำไมฉันไปนั่งด้านหลังแล้วเนี่ย เอาก็เธอเลือกที่ไม่ทันพวกฉันเองอะเออเนาะ เนี่ยแล้วฉันต้องอยู่กับแพรตลอดเลยเนี่ย ฉันก็อยู่กับไอติมตลอด เธอดูสิ เออใช่ ส่วนฉันก็อยู่กับยิมตลอดนะ เออ มันก็จับคู่ได้ไหมล่ะหกคน อย่ามาเรื่องมากได้ไหม เออ ก็ได้ก็ได้ ทุกคนมาคาเฟ่แมวกัน เออได้ เขาบอกว่าในนี้แมวน่ารักนะ เออ ฉันไม่เคยเข้าอ่ะ แต่ฉันเคยเข้านะ เคยเข้าแต่เอมมี่ ใช่ แมวน่ารักมากเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูดีกว่า แมวน่ารักจริงๆด้วยเฮ้ยตัวนั้นเหมือนแมวที่บ้านฉันเลยอ่ะ เหมือนตาแป๋วเลย เออใช่เหมือนมาก เราไปหาที่นั่งกันดีกว่า เฮ้ยมีหกตัวพอดี ฝั่งนี้มีสามฝั่งนู้นก็มีสาม พวกเธอไปนั่งตรงนู้นกันเลยนะเฮ้ยฉันเอาอะไรอ่ะ นี่ฉันเอาชาเลมอน เดี๋ยวชาเลมอนฉันชื่อเธอนี่นะเออ ฉันก็เอาไปงั้นแหละ เอาแล้วนี่ทำไมไม่ไปนั่งล่ะมาทำไม โอ้ยก็ฉันอยากนั่งใกล้ๆอ่ะ เลือกไม่ได้จ้ะ มันมีสามที่นั่ง โอ้เลือกไม่ได้อีกแล้ว พวกเราไปเล่นแมวก็ได้ เออ เดี๋ยวพวกเราไปเล่นแมวเดี๋ยวพวกเรากินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับเธอ โอเค เล่นกับแมวเสร็จแล้ว ต่อไปมาเล่นที่บ้านเกซี่ไหมล่ะ เออได้ แต่เลมอนสงสัยอย่างหนึ่งอะสงสัยอะไรเหรอไอติม ก็บ้านฉันนั้นไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียน แต่ฉันย้ายมาโรงเรียนนี้ เออแล้ว คือไอฉันไม่รู้เกี่ยวกับไอเมืองนี้เลยอะช่วยบอกฉันได้ไหมว่าสองร้านนั้นคือร้านอะไร อ๋อ เดี๋ยวฉันพาไปนะ โอเค นี่ตรงนี้น่ะ มันจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็พวกอุปกรณ์การเรียนอะไรเงี้ย แต่วันนี้เขาไม่มา คนขายไม่มา ประเด็นคือไม่ปิดอีกต่างหาก เออ ช่างเขาไปดูอีกร้านหนึ่งดีกว่า อ๋อ ร้านนั้นเป็นร้านจักรยานน่ะ ฉันก็ซื้อจักรยานจากร้านนั้นนะ ไหนพาฉันไปดูหน่อย นี่ไง มีหลายคันมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง คันนี้สีเหมือนของฉันเลย แล้วว่าแต่เธอจะซื้อไหมเนี่ย ฉันก็อยากซื้อนะ แต่เดี๋ยวค่อยซื้อละกัน เดี๋ยวค่อยมาวันหลัง วันนี้ฉันพกเงินมาไม่พอน่ะ อ๋อ งั้นเรากลับไปบ้านเจสซี่กันนะ โอเค ทุกคนมานั่งเปิดทีวีกันเหมือนเมื่อวานไหมล่ะ เออได้สิ นี่นั่งกันแบบเดิมเลยนะ เออแต่มันไม่แบบเดิมก็ตรงที่แพรมานั่งแทนไอติมนั่นแหละ ไม่เป็นไร ฉันนั่งกับเอมมี่ได้ โอเค นั่งก็นั่ง นั่งได้ก็นั่งไปนะ เธอจะเปิดดูอะไรอ่ะ ก็ดูเหมือนเดิมไง ช่องฉันเหรอ ใช่ เฮ้ย อันนี้ช่องที่ 3ของเธอนี่นา ลงคลิปไอ้ PKXD ด้วย ใช่ แต่บางครั้งฉันก็ลงซากุระนะ ถ้าจำเป็นน่ะ อ๋อ แล้วก็มันมีช่องเพื่อนฉันด้วยลงทั้งซากุระและ PKXD เหมือนฉันเลย อ๋อเหรอ ไหน search ให้ฉันดูหน่อย อันนี้ไง โหโปรไฟล์คล้ายๆเธอเลย ก็มันมาจากเกม PKXD เหมือนกันไง แล้วก็นั่งในบ้านเหมือนกันด้วย ทำคลิปแนวๆเดียวกันด้วยนะ ดูสิ ใช่ นี่แล้วก็คลิปนี้เกมซากุระฉันตลกมากเลย เออ เหมือนกัน ฉันเคยดู อ้าว เธอเคยดูได้ยังไงหรอ โอ้ก็ฉันอะไปดูคอมเมนต์ช่องเธอใช่ไหม แล้วเห็นเพื่อนเธอคนนี้แหละมาคอมเมนต์ฉันก็เลยกดเข้าไปดู อ๋อ เออ ดูอย่างนี้มันก็สนุกแหละ แต่ว่ามันก็เบื่ออยู่นิดนึงอะทำอะไรดีอะ เออเล่นน้ำไหมล่ะ เล่นน้ำเหรอ ได้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า ยังไงเหรอ ก็สองคนนั้นเขาขึ้นบันไดมาไม่ได้เลยสิ เออ ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ลองไปดูก่อนไหมเผื่อวันนี้อาจจะขึ้นได้ เออ ไปกันดีกว่า วันนี้เข้ามาได้หมดเหรอเนี่ย โอ้ก็เมื่อวานฉันลื่นอะแล้วฉันก็ไม่อยากขึ้นไป แล้วตอนนั้นฉันก็ไม่อยากเล่นน้ำด้วย อ๋อ เราก็เลยเล่นน้ำกันแค่สี่คน เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ฉันเจออะไรบางอย่าง เกซี่เธอเคยเอาอะไรมากินในสระว่ายน้ำปะก็เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะ แล้วเป็นอาหารที่แบบว่า เธอได้ยินชื่อแล้วเธอต้องขำแน่นอน ฉันว่าแหละเมล็ดถั่วบีน ใช่แล้วจ้า เฮ้ย พวกเธอสองคนเห็นด้วยเหรอเนี่ย ก็เออดีเนี่ย ดูสิ โอ้โห เม็ดเล็กมากเลย เห็นได้ไงเนี่ย สายตาเธอสั้นมั้ง นี่เกซี่ดีจังเลยนะ วันนี้แม่เธอขับรถอะไรเนี่ย อ๋อ รถแคมปิ้ง เออ ขับรถแคมปิ้งมาส่งพวกเราที่นี่ด้วย อืม ดีมากเลยนะ อืม ใช่ใช่ปกติแม่ฉันไม่ได้ใจดีแบบนี้หรอก แต่พอเพื่อนมาเป็นอีกแบบเลย เออ แม่ฉันก็เป็น โอ้โห ไม่ต้องพูด เป็นกันทุกบ้าน อืม จริง เอาแล้วนี่แม่เธอไปไหนเนี่ย อ๋อ แม่ฉันน่าจะอยู่ในรถแหละ เดี๋ยวฉันมองไปไม่เห็นเลย แม่ฉันอาจจะนอนอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าแม่ฉันขับรถมาก็ง่วง เอองั้นเอาเป็นว่าเราไปทำอะไรดีอะเราลองขึ้นไปดูบนนั้นไหมล่ะ เออ ได้ได้ ว่าแต่เธอจะแคมปิ้งแบบเป็นวันเลยเหรอ ไม่อะมาแค่ชั่วคราวน่ะ อ๋อ ดีแล้ว เพราะว่าฉันไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา แล้วอีกอย่างฉันไม่ได้บอกแม่ไงว่าฉันน่ะมาบ้านเธอ อ๋อ โอเค ดีนะที่ไม่ค้าง1 วัน1 คืนน่ะเราเข้าไปก่อนดีกว่า